อัดแล้วมั้ง เอาละ
สวัสดีครับผมนายวัยวัฒน์ รัชวัตร์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายพงศกร ทองเทศครับ
สวัสดีครับ ผมนายปฏิภาณ ศรีตาแสง
ครับวันนี้ก็จะมานำเสนอเรื่องการคำนวณรายได้ประชาชาติดุลยภาพครับ การคำนวณรายได้ประชาชาติดุลยภาพแบ่งออกเป็น5บทนะครับ <coughs> บทแรกก็คือความหมายและวิธีการวิเคราะห์รายได้ประชาชาติดุลยภาพครับ 2. การกำหนดรายได้ประชาชาติดุลยภาพครับ 3นะครับการวิเคราะห์ภาวะสิ่งรั่วไหลและสิ่งอัดฉีดครับ 4. การเปลี่ยนแปลง ระดับรายได้ดุลยภาพครับ 5. ทฤษฎีว่าด้วยตัวทวีและตัวเร่งครับ 1นะครับความหมายและวิธีการวิเคราะห์รายได้ประชาชาติดุลยภาพครับ รายได้ประชาชาติดุลยภาพนะครับคือรายได้ที่ประชาชาติที่อยู่ในระดับเดียวกับความต้องการใช้จ่ายมวลรวมนะครับ เป็นระดับ รายได้ประชาชาติที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตราบเท่าที่องค์ประกอบของความต้องการใช้จ่ายมวลรวมยังคงสภาพเดิมนะครับ ทั้งนี้ ผู้ผลิตไม่ต้องการ ผลิตเพิ่มขึ้นนะครับเพราะถ้าผลิตเพิ่มขึ้น ก็จะขายสินค้าไม่ออก คงคลังค้างอยู่ในสต็อกนะครับ ถ้าผลิตสินค้า ลดลงสินค้าใน สินค้าคงคลังจะลดลงนะครับถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงการผลิตรายได้ประชาชาติก็จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ การวิเคราะห์ YE นะครับในแบบจำลองระบบเศรษฐกิจทุกแบบครับ การวิเคราะห์ YE ในแบบจำลองระบบเศรษฐกิจทุกแบบแบ่งได้2วิธีนะครับ 1. รายได้ประชาชาติเท่ากับความต้องการใช้จ่ายมวลรวมนะครับ 2. สิ่งรั่วไหลและสิ่งอัดฉีดครับ 2. การกำหนดรายได้ประชาชาติดุลยภาพนะครับการกำหนดรายได้ประชาชาติดุลยภาพ ในกรณีที่ระบบเศรษฐกิจ ปิดที่ไม่มีภาครัฐบาลเข้ามาเกี่ยวข้องใน ใต้ข้อสมมุตินะครับมีดังนี้ 1. ระบบเศรษฐกิจมีเพียง2ภาคคือภาคธุรกิจกับครัวเรือน 2ภาคธุรกิจไม่มีการออมโดยส่งรายได้ทั้งหมดให้กับภาคครัวเรือนครับ 2. ไม่มีการค้าขายกับต่างประเทศนะครับ 3. ไม่มีภาครัฐดังนั้นไม่มีการเก็บภาษีครับ 1. ระบบเศรษฐกิจ มีเพียง2ภาคคือ ภาคธุรกิจกับครัวเรือนนะครับภาคธุรกิจไม่มีการออมโดยส่งรายได้ ทั้งหมดให้กับภาคครัวเรือนไม่มีการค้าขายกับต่างประเทศ ไม่มีรัฐบาล ดังนั้นไม่มีการเก็บภาษีครับ
3ครับการวิเคราะห์ภาระสิ่งรั่วไหลเท่ากับสิ่งอัดฉีดครับ สิ่งอัดฉีดของเงินเท่ากับสิ่งรั่วไหลของเงินครับ <coughs> YF เท่ากับ YF S เท่ากับ1ในการอธิบายกระบวนการปรับตัวเข้าสู่จุดดุลยภาพโดยพิจารณาแบบสิ่งรั่วไหลเท่ากับสิ่งอัดฉีด อาศัยเงื่อนไข2ประการดังนี้ครับ LR เท่ากับ IP บวก IU ครับ SR เท่ากับ SP ครับ การเปลี่ยนแปลงระดับรายได้ดุลยภาพครับ เป็นไปตามกราฟเลยครับ 5ครับ ทฤษฎีว่าด้วยตัวทวีและตัวเร่งครับ การทำงานของตัวทวี การหาค่าตัวทวีตามทฤษฎีของเคนส์เกี่ยวกับตัวทวีสรุปได้ว่า I เพิ่มหรือ G เพิ่ม มากกว่ารายรับ จะมีผลทำให้ Y เพิ่ม ไม่เพียงเท่ากับ I และ G ที่เพิ่มขึ้นเท่านั้น แต่เพิ่มขึ้นเท่ากับจำนวนคูณด้วยตัวคูณตัวหนึ่ง ตัวคูณนั้นเรียกว่าตัวทวีคูณ ทั้งนี้เนื่องจากรายจ่ายของคนหนึ่งจะกลายเป็นรายได้ของอีกคนหนึ่ง ดังนั้นเมื่อนายกใช้จ่ายเงิน1 ล้านบาท จ้างนายขปลูกบ้าน นายขมีเงิน1 ล้านบาท ก็จะนำเงินส่วนหนึ่งออกใช้จ่าย ส่วนที่เหลือจะเก็บไว้ออม ไว้ที่นายขใช้จ่ายออกไปก็จะกลายเป็นรายได้ของนายคเป็นทอดๆไป และเนื่องจากทุกคนที่มีเงินจะได้เก็บออมไว้สาวหนึ่ง จากนั้นเงินที่จ่ายออกไปในรูปแบบ C จะลดลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีค่าใกล้ศูนย์ดังตัวอย่างตารางต่อไปนี้ครับ 6 ทฤษฎีตัวเร่ง ตัวเร่งหมายถึงค่าตัวเลขที่แสดงระดับค่าใช้จ่าย เมื่อการบริโภคเปลี่ยนแปลงไปก็จะมีผลทำให้ปริมาณการลงทุนหรือถูกจูงใจในการลงทุนเปลี่ยนแปลงไปด้วย กระบวนการทำงานของตัวเร่งโดยมีเงื่อนไขในการทำงานดังนี้ครับ 1. ค่าของตัวเร่งเท่ากับ 2 นั้นอธิบายได้ว่าถ้าค่าใช้จ่ายในการบริโภคเพิ่มขึ้นไป 1 หน่วย จะทำให้การลงทุนหรือผู้ผลิตลงทุนเพิ่มขึ้นอีก 2 หน่วย หรือลงทุนเพิ่มก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเท่านั้นทั้งนั้น อาจเนื่องมาจากผู้ผลิตขยายกิจการ ซื้อปัจจัยการผลิตเพิ่มขึ้น หรือลงทุนตั้งโรงงานขึ้นมาใหม่ เพิ่มขึ้นอีก เป็นต้น 2. การลงทุนสุทธิ หมายถึงการลงทุนประเภทเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆ โดยไม่มีการเพิ่มปริมาณสินค้าคงคลัง 3. การคิดค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรในอัตราคงที่ โดยที่อายุการใช้งานของเครื่องจักรจะเสื่อมราคาลงเท่าๆกันทุกปีในระยะเวลา 10 ปี 4. กำหนดให้ราคาสินค้าเพื่อการบริโภคและสินค้าประเภททุนคงที่ การเปลี่ยนแปลงค่าใช้จ่ายเพื่อการบริโภคและค่าใช้จ่ายในการลงทุน จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในปริมาณของสินค้า ประเภททุนเป็นสำคัญ ตารางที่ 5 การแสดง การทำงานของตัวเร่ง ตามภาพเลยครับ
ครับ การหาสูตรตัวทวีคูณในระบบเศรษฐกิจแบบปิด ไม่มี G แบ่งเป็น 2 กรณีครับ 1. กรณีการลงทุนแบบอิสระ 2. กรณีการลงทุนแบบชักจูง 1. กรณีการลงทุนแบบอิสระ ข้อสังเกตนะครับ 1. เป็นตัวทวีคูณเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงของตัวแปรรายจ่ายอิสระ ซึ่งได้แก่การลงทุนแบบอิสระ การใช้จ่ายรัฐบาลและการส่งออก 2. ตัวทวีคูณมีผลทางการบวกและทางลบ กล่าวคือ AD เพิ่ม เท่ากับ Y เพิ่มทวีบวก AD ลด เท่ากับ Y ลดทวีลดลบ 3. ค่าของตัวทวีคูณขึ้นอยู่กับค่าของ MPC ครับ ถ้า MPC มีค่าสูง K จะมีค่าสูง ถ้า MPC มีค่าต่ำ K จะมีค่าต่ำ MPC มีค่าเท่ากับ 1 K เท่ากับ 1 MPC มีค่าเท่ากับ 0 K เท่ากับ 1 2. กรณีแบบ การลงทุนแบบชักจูงครับ กรณีการลงทุนแบบชักจูง ก็เท่ากับ C เท่ากับ I A CA บวก BY ครับ I เท่ากับ LA บวก IY แทนค่าสมการตาม นี้เลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ